อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมเยอรมันถึงเพิ่มความช่วยเหลือทางการทหารให้กับยูเครน โดยสิ่งที่ผมจะนำเสนอเนี่ยก็คือผมได้มาจากการที่ผมดูข่าวนะครับอ่านบทความจากเว็บหลายประเทศนั่นเอง อย่างแรกนะครับสาเหตุที่เยอรมันต้องเพิ่มความช่วยเหลือทางการทหารให้กับยูเครนเนี่ยนะครับถ้าเราดูแผนที่นะครับจะเห็นได้เลยว่าเยอรมันเนี่ยนะครับเป็นนะครับอีกประเทศหนึ่งนะครับที่เสี่ยงต่อการจะโดนรัสเซียเนี่ยบุกในอนาคตนะครับตอนนี้ยังไม่ก็คือถ้าใครจำได้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า อันนี้เป็นรัสเซียนะครับแผ่นดินของรัสเซียตรงนี้ แล้วก็จะมีฟินแลนด์เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์นะครับโรมาเนียนะครับและยูเครนอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นได้เลยว่าช่วงที่รัสเซียเนี่ยเขาบุกยูเครนแรกๆนะครับประเทศที่เดือดร้อนที่สุดก็คือประเทศที่เป็นตรงกลางแบบนี้ เพราะนั่นหมายความว่าถ้ายูเครนโดนรัสเซียยึดเนี่ย ก็เท่ากับว่ารัสเซียจะส่งกำลังมาประชิดประเทศพวกนี้ได้เลย และสาเหตุที่เยอรมันเนี่ยต้องเพิ่มความช่วยเหลือให้กับยูเครนมันมี 2 ปัจจัย อย่างแรกเยอรมันเนี่ยนะครับเขาต้องการประเทศที่เป็นรัฐกันชนให้กับเขา อันนี้เป็นยุทธวิธีที่ปกตินะครับทุกประเทศต้องการรัฐกันชนหมด คือเยอรมันเนี่ยที่ต้องช่วยยูเครนอย่างแรกก็คือต้องการให้ยูเครนเนี่ยเป็นรัฐกันชน ก็สมมุติว่าถ้ารัสเซียจะบุกเนี่ยก็ต้องบุกยูเครนก่อนขออภัยนะครับก็ต้องบุกยูเครนก่อนถูกไหมแล้วถ้าเยอรมันไม่ช่วยยูเครนเนี่ยเกิดรัสเซียได้ยูเครนไปแล้ว ท้ายที่สุดเนี่ยยูเครนก็จะค่อยๆขยายมาตามประเทศเหล่านี้นั่นเอง ก็จะมาใกล้เยอรมันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และสาเหตุที่2นะครับที่หลายเว็บวิเคราะห์บทความต่างประเทศเขาบอกนะครับนอกจากเรื่องรัฐกันชนแล้ว เยอรมันเนี่ยยังเป็นผู้ผลิตส่งออกอาวุธรายใหญ่ครับและแน่นอนว่าการที่เขาเพิ่มความสนับสนุนทางทหารให้กับยูเครนเนี่ยเท่ากับว่าเขาส่งออกอาวุธก็คือทำกำไรได้มากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าการให้เปล่าของเยอรมันเนี่ยมันมีจุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาส่งรถถังเลโอพาร์ดนะครับเลพาร์ดหรือเลโอพาร์ดนั่นแหละถ้าอ่านผิดขออภัยให้กับยูเครนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เยอรมันได้ก็คือการทดลองอาวุธครับเพราะมีการรายงานแล้วว่ารถถังเลโอพาร์ดเนี่ยของเยอรมันเนี่ยช่วยให้ยูเครนนะครับสามารถ ผลักดันกองกำลังรัสเซียที่บุกเข้ามาหรือต้านรัสเซียได้ เยอรมันเนี่ยก็จะได้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับไปปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ในอนาคตนั่นเอง คือถ้าใครดูข่าวนะครับช่วงแรกที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยถ้าใครจำข่าวนี้ได้นะจะเห็นได้เลยว่ามีข่าวที่เยอรมันเนี่ยส่งแค่หมวกเหล็กทางทหารกับเครื่องแบบทางทหารให้ยูเครน อันนี้เป็นข่าวจริงๆนะครับไปหาอ่านได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอ่านข่าวแล้วผมก็สงสารยูเครนนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเยอรมันส่งให้แค่หมวกครับกับเครื่องแบบทางทหารให้กับยูเครนแล้วแบบเซเลนสกี้ก็แบบโวยวายว่าโอ้โหเยอรมันถ้าช่วยแค่นี้เนี่ยอย่าช่วยเลยดีกว่าโดยข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่หลายสื่อเขียนรายงานตรงกันนะครับว่าเยอรมนี mock over plan to send 5,000 helmet to Ukraine นะครับก็คือส่งหมวกเหล็กแทนที่จะเป็นอาวุธอันนี้ในช่วงแรกนะครับแต่จากข่าวล่าสุดอย่างเว็บ Reuters เนี่ยก็บอกชัดเจนว่าเยอรมันนะครับได้เพิ่มความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนนะครับเป็น 3,000 ล้านบาทนะครับ 3 billions นะครับ euros นะครับในปี 2026 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อาวุธที่เยอรมันให้กับยูเครนเนี่ยก็คือรถถังเลโอพาร์ด 2A4 นะครับ โดยมีการรายงานว่ายูเครนเนี่ยนะครับใช้รถถังรุ่นนี้ของเยอรมันจำนวนมากในการเป็นแนวหน้าในการสู้กับรัสเซียนะครับ และจะเห็นได้เลยว่ามีการรายงานว่าด้วยเกราะแบบคอมโพสิตของรถถังเลโอพาร์ดเนี่ยนะครับสามารถ ที่ของรัสเซียได้ดีนะครับ อย่างในคลิปวิดีโอนี้เขาเห็นแสดงให้เห็นได้เลยว่ารถถังเลโอพาร์ด A4 เนี่ยเอาตัวรอดจากการโดนโดรนพลีชีพของรัสเซียมาโจมตีได้นั่นเอง และถ้าเราสังเกตนะครับ ด้วยอาวุธหลักขนาด 120 มิลลิเมตรของเลโอพาร์ดเนี่ยนะครับมาพร้อมกับระบบการยิงที่ทันสมัยเนี่ยยูเครนนะครับได้เอารถถังรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถถังในแนวหน้าก็คือทำการยิงแบบปืนใหญ่นะครับและใช้เป็นรถถังในการต้านทานยานเกราะของรัสเซียนั่นเอง และจากวิดีโอนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่ายูเครนใช้รถถังเลโอพาร์ดเนี่ยนะครับในการต้านทานและทำลายยานเกราะของรัสเซียได้เป็นจำนวนมาก เพราะยานเกราะของรัสเซียเนี่ยนิยมใช้รถถังเก่าแบบ T-72 นะครับหรือถ้าใหม่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น T-90 ซึ่ง T-90 เนี่ยก็จะถือว่าอาจจะสูสีกับเลโอพาร์ด 24 นะครับแต่ T-72 ที่รัสเซียใช้จำนวนมากเนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่าทำให้เลโอพาร์ด 2A4 ของเยอรมันที่ยูเครนใช้เนี่ยนะครับสามารถทำลายรถถังของรัสเซียได้เป็นจำนวนมาก และทำให้รถถังของรัสเซียเนี่ยไม่สามารถรุกคืบได้ตามแผนนั่นเอง และข่าวที่น่าสนใจนะครับ เยอรมันให้จรวดนะครับแบบสติงเจอร์กับยูเครนเนี่ยถึง 500 ระบบนะครับ โดยระบบจรวดแบบสติงเจอร์เนี่ยเป็นของอเมริกาก็จริงนะครับ แต่เยอรมันเนี่ยได้ส่งระบบจรวดแบบนี้ให้ก็คือเป็นสต็อกของกองทัพเยอรมันเองนั่นแหละ ก็คือส่งจรวดแบบนี้ให้กับทางยูเครนใช้นั่นเอง เท่ากับว่าเยอรมันก็สนับสนุนยูเครนโดยตรง เพราะเอาอาวุธในสต็อกของกองทัพตัวเองให้กับยูเครนใช้นะครับ และถ้าใครจำได้นะครับในช่วงแรกของสงครามเนี่ยทางยูเครนได้ใช้จรวดแบบนี้ในการยิงเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียร่วงได้เป็นจำนวนมากนะครับ โดยใช้จรวดแบบสติงเจอร์นั่นแหละในการสกัดโดรนและการโจมตีของรัสเซียนะครับเพราะรัสเซียใช้เฮลิคอปเตอร์ในการโจมตียูเครนบ่อยมากทั้งส่งพลร่มนะครับและส่งโดรนมาโจมตี ซึ่งยูเครนสามารถป้องกันและต้านทานการโจมตีของรัสเซียผ่านจรวดระบบสติงเจอร์แบบนี้ได้อีกด้วย และแน่นอนนะครับว่าเยอรมันมีบริษัทผู้ผลิตอาวุธชื่อดังก็คือบริษัทเรมินทัลนะครับ การที่เยอรมันเนี่ยส่งอาวุธให้ยูเครนเหมือนที่บอกไปแล้วเป็นการทดสอบอาวุธรุ่นใหม่ๆ อย่างอาวุธตัวนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่ชื่อว่า Sky Ranger 35 หรือเป็นเกรพาร์ด 2.0 นะครับ เป็นการปรับปรุงระบบอาวุธเกพาร์ดรุ่นเก่านั่นเอง จะเห็นได้เลยว่าทางเยอรมันได้จัดหาอาวุธแบบนี้ให้ทางยูเครนเนี่ยเอาไปใช้ในการยิงอากาศยานและสู้โดรนของทางรัสเซียนะครับ และต้องบอกว่าการที่เยอรมันเนี่ยส่งอาวุธของตัวเองให้กับยูเครนใช้เนี่ยอย่างแรกก็คือเยอรมันไม่ต้องสูญเสียอะไรเลยนะครับ อาจจะมีต้นทุนในการผลิตอาวุธ แต่มีต้นทุนที่ถูกกว่าก็คือ ทหารของเยอรมัน ประชาชนเยอรมันไม่ต้องเสี่ยงอันตรายนะครับ คือยูเครนเนี่ยรับความเสี่ยงตรงนี้ไป และเยอรมันยังได้ทดลองอาวุธอีกด้วย สมมติเอาไปใช้แล้วไม่ work ก็เอากลับมาปรับปรุงแก้ไขใหม่ได้นะครับ หรือถ้าใช้แล้ว work เนี่ยก็สามารถโปรโมทเพื่อขายให้กับประเทศอื่นได้นะครับ ซึ่งประเทศที่ซื้ออาวุธจากเยอรมันเนี่ยอีกประเทศหนึ่งก็คือไทยนะครับ มีหลายแบบที่เราซื้อจากเยอรมัน โดยเฉพาะในส่วนของระบบต่อสู้อากาศยาน หรือว่าระบบจรวดเนี่ยเราเองก็ซื้อบางอย่างของเยอรมันเหมือนกันนะครับ และต้องบอกว่านี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทางเยอรมันเนี่ยสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือกับยูเครนนั่นเอง อันนี้เนี่ยก็เป็นวิดีโอสาเหตุหลักๆนะครับ ถ้าใครอยากคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมแสดงแลกเปลี่ยนกันได้ก็ยินดีนะครับ สวัสดีครับ